ถังขยะสีฟ้านะคะ ไว้ใส่ขยะที่มันแห้ง แล้วก็นำเอาไปรีไซเคิลไม่ได้นำเอาไปใช้ใหม่ก็ไม่ได้ ให้ใส่ในถังนี้ เมื่อกี้มีอะไรบ้างแล้วนะ
รองเท้า
รองเท้าถุงกระดาษ แล้วก็อะไรนี้ กล่องทิชชู่ อันนี้คืออะไร แก้วน้ำ ขยะเปียก ไหนบอกครูซิว่าขยะเปียกมีอะไรบ้าง
มีไข่
อะไรนะ มีไข่ มีอะไรอีก มาดูว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คืออะไร ซากแอปเปิลที่กินแล้วก็ใส่ในนี้ อันนี้คืออะไร
แตงโม
มันคือเนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์เน่า เนื้อสัตว์ที่เรากินข้าวแล้วเราเหลือเนื้อไก่ อาหารข้าว ที่เรากินเหลือให้ใส่ลงไปในถังขยะสีเขียว อันนี้คืออะไร เปลือกไข่ อันนี้คืออะไร เศษใบไม้ก็ทิ้งในถังขยะสีเขียวไป พูดตามครู ถังขยะรีไซเคิล รีไซเคิล รีไซเคิลก็คือขยะที่เราสามารถที่จะเอากลับมาใช้ใหม่ได้ ดูซิว่ามีอะไรบ้างที่เราสามารถเอากลับมาใช้ใหม่ได้อีก อย่างแรกคืออะไร ขวดน้ำที่เด็กๆไว้ใส่น้ำเนี่ย เอามากลับมาใช้ใหม่ได้ เอามาใช้แล้วใช้ซ้ำได้อีก เป็นการลดโลกร้อนแล้วก็ช่วยให้ขยะน้อยลง การที่เราเอาขยะมาใช้ต่ออีกเนี่ย มันจะทำให้ขยะเนี่ยลดปริมาณลง ใช่ขวดน้ำขายได้ทวนซิอันนี้คือขยะอะไรแล้ว แห้ง อันนี้คือขยะเปียก อันนี้คือ รีไซเคิลพูดตามซิรีไซเคิลสุดท้ายสีแดง คิดว่าคือขยะอะไร อันนี้คือขยะอันตราย อันไม่ได้เก่งจังเลยอ่ะ มาดูซิว่าขยะอันตรายมีอะไรบ้าง
โอเคได้เลย
อันนี้ค่ะ คืออะไร ขวดยา ขวดยาที่เรากิน แล้วก็หมดแล้ว ขวดยาเป็นขยะอันตรายนะคะ ให้เอาไปใส่ในถังขยะสีอะไร แดง อันนี้คืออะไร มันคือขวดน้ำยาเคมี ขวดน้ำยาขัดห้องน้ำขวดน้ำยาที่มีสารเคมีอันตรายเนี่ยให้เอามาใส่ใน สีแดง อันนี้คืออะไร คืออะไร คืออะไร อาฟีนคืออะไรคะ โทรศัพท์เป็นของที่อันตราย เมื่อมันพังแล้วให้เอามาทิ้งในถังขยะสี แดง ค่ะได้อะไรคะ
ได้ขวด
ได้ขวดน้ำกับอะไรลูก
กระดาษชื่อ
แก่นกระดาษทิชชู่เอาน้องได้อะไรคะ
ได้ ขวดน้ำอัดลม
กระป๋อง วีดาได้อะไรคะ กล่องนมฟาเดียได้อะไรคะ
ขวดน้ำกับกระป๋อง
ขวดน้ำกับกระป๋องอารยาได้อะไรคะ
กระดาษ
กระดาษลังน้องได้อะไรคะ
กระป๋อง
กระป๋องกับ ขวดแก้วโอเคทั้งหมดนี้เป็นขยะที่อยู่ในกล่องสีอะไรคะ
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
ขยะถังขยะรีไซเคิลนะเก่งมาก ใบไม้ขยะอะไรลูก เก่ง
อ่านหนังสือ
ไปอาฟรีน ค่ะได้อะไรคะ ได้หนังสือขยะอะไรลูก ขยะทั่วไปเก่งมากต่อ